สวัสดีครับ ผมนาย Suttisak Janthong นะครับ ก็จะมาส่งงานวิชาแบดมินตันครับ เป็นประโยชน์ของกีฬาแบดมินตันกับการพัฒนาการทางสรีรวิทยาสำหรับคนที่เล่นกีฬาแบดมินตันนะครับ ก็เริ่มกันที่ประโยชน์ของกีฬาแบดมินตันนะครับ ประโยชน์ของกีฬาแบดมินตันเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง สองช่วงครับ คือประโยชน์ในระยะสั้นกับประโยชน์ในระยะยาวนะครับ ประโยชน์ในระยะสั้นก็คือร่างกายจะแข็งแรงครับ ได้พัฒนาทุกๆส่วนของร่างกายโดยเฉพาะแขนและขาครับ แล้วก็สายตาด้วยครับ เพราะกีฬาแบดมินตันเนี่ยก็คือจะใช้แขนในการตีลูก ใช้ขาในการเคลื่อนไหว รับลูก ตีลูก ใช้สายตาในการมองลูกครับ ก็สองก็ทำให้มีสมรรถภาพร่างกายที่ดีครับ เพราะจะเพราะจะต้องใช้สมรรถภาพร่างกายอยู่ตลอดเวลาครับ สมรรถภาพร่างกายก็จะคือพวกความแข็งแรง ความทนทาน การทำงาน ความสัมพันธ์กันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อครับผม การยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆ ความคล่องตัว ความทนทานของกล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียนเลือดครับ สามนะครับ ก็คือถ้าเล่นในเวลานานๆเนี่ย ก็จะช่วยในการระบบเรื่องระบบย่อยอาหารด้วยครับ เรื่องระบบย่อยอาหาร อัตราการเผาผลาญพลังงาน แล้วก็เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และอัตราการหายใจก็จะลึกและดีขึ้นครับ สี่ครับผม ก็ฝึกให้เราเนี่ยใช้สติปัญญาอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะว่าในในการเล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ย ผู้เล่นเนี่ยจะจะต้องใช้เทคนิคและการตีลูกในหลาย ๆ รูปแบบครับ ก็ทำให้เราฝึกฝึกเอ่อสติปัญญาอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ห้าครับผม ผู้เล่นจะต้องใช้ความฉลาดไหวพริบ และการล่อหลอกในการตีลูกหรือในการทำคะแนนในแต่ละคะแนนครับผม เพื่อมันก็จะเป็นการชิงไหวชิงพริบกันครับ ต่อไปนะครับหกครับ ช่วยผ่อนคลายความเครียดครับผม แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ย ได้ปลดปล่อยอารมณ์ เอ่อ ปลดปล่อยอารมณ์ได้ปลดปล่อยอารมณ์ไปตามการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ ตามเกมอย่างสนุกสนานครับ ก็ตามหลักตามหลักจิตวิทยาเนี่ย กีฬาแบดมินตันเนี่ยสามารถเสริมสร้างและรักษาจิตใจได้ครับ ก็ครั้งหนึ่งครับนายแพทย์ เอ่อ ไม่ใช่นายแพทย์ จิตแพทย์คลาร์ก เมนินเยอร์ เป็นจิตแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ ได้แนะนำให้แบดมินตันเนี่ยเป็นกิจกรรมนันทนาการสำหรับคนไข้ที่มีความผิดปกติทางอารมณ์ครับ เจ็ดนะครับ ช่วยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับผม สร้างมิตรภาพ แล้วก็ สร้างความมีน้ำใจนักกีฬาครับผม เพราะต้องต้องกีฬาแบดมินตันเนี่ย เราต้องต้องเล่นเล่นกับเล่นร่วมกับผู้อื่นครับผมทำให้มีการพบปะมีการสังสรรค์กันครับ แปดนะครับ เป็นกีฬาที่มีความนิยม คนเล่นเยอะครับผม เงินรางวัลสูง เวลาแข่งเนี่ยเงินรางวัลสูง พอเงินรางวัลสูงมีคนเล่นเยอะทำให้นักกีฬาที่ที่ทำให้เกิดนักกีฬาเก่งๆเยอะขึ้นครับ พอมีนักกีฬาเก่งๆ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ดูเกมการแข่งขันที่สนุกมากขึ้นครับ ประโยชน์ระยะยาวนะครับ ก็คือผู้เล่นจะได้ประโยชน์ด้านสรีรวิทยาครับ จิตวิทยา สังคมวิทยา สองนะครับ โลกในปัจจุบันนี้มีความเครียดค่อนข้างสูงครับ งานอดิเรกเนี่ยจึงจำเป็นจำเป็นมากๆสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยครับ กีฬาแบดมินตันเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้เป็นงานอดิเรกได้ดีครับ เพราะว่าให้ความตื่นเต้น ให้ความสนุก แล้วก็เป็นกีฬาที่อุปกรณ์ไม่เยอะ ผู้สูงอายุสามารถเล่นได้ด้วย คนแก่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็สามารถเล่นได้ครับ สามครับผม สร้างความเข้มแข็ง ไม่ใช่ครับ สามครับ <laughs> สร้างความแข็งแรงครับผม ความสมบูรณ์ของร่างกายโดยการเล่นเป็นประจำนะครับ ก็แน่นอนครับ เล่นเป็นประจำ ออกกำลังกายเป็นประจำก็แข็งแรงครับผม สี่ครับ เป็นกีฬาบุคคลครับ จึงไม่จำเป็นจะต้องรอหรือ เป็นกีฬาบุคคลก็คือเราไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอใครครับ ไม่ไม่ใช่ประเภททีมก็เราสามารถเล่นเองได้เลยครับ ก็อุปกรณ์ก็ใช้อุปกรณ์น้อยด้วย ก็อยากเล่นตอนไหนก็เล่นได้ครับเดี๋ยวผมขอตัดตัดคลิปแป๊บนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเราจะมาต่อกันในเรื่องของพัฒนาการด้านสรีรวิทยาของกีฬาแบดมินตันนะครับ